เมื่อเราตั้งค่าหน้ากระดาษเสร็จแล้วนะครับ นักเรียนสิ่งหนึ่งที่เราจะทำต่อจากนั้นก็คือในเรื่องของการพิมพ์ลงไปนะครับ ผมขออนุญาตตั้งกลับไปตั้งค่าให้มันเป็น normal ปกตินะครับ แล้วคราวนี้เราก็จะมาเรื่องของ เซต เช่น อย่างสมมติผมพิมพ์ชื่อผมเองนะครับพิมพ์ชื่อผมเองนะครับ หลังจากนี้ผมก็จะแนะนำในเรื่องของการใช้แถบเมนูตรงนี้ นะครับ จะไม่เอาชื่อจริงเดี๋ยวเป็นครูบอสนะครับครูบอส คราวนี้ผมจะใช้อันนี้ก็คือ selection นะครับ คือการเลือกกดคลิกค้างไว้แล้วลากนะฮะ คลิกค้างไว้แล้วลากนะมันก็จะเป็น selection แบบนี้ ในส่วนนี้ครับ แนะนำไปทีละเมนูเลยนะครับ ในของหน้า Home เนาะวันนี้เราอันนี้ผมคลิปนี้ก็จะเป็นในเรื่องของหน้า Home แนะนำเมนูหน้า Home เนาะนะครับอ่ะอันนี้ก็เป็นฟอนต์ตัวหนังสือนะครับ ประเภทตัวหนังสือที่เราจะเกิดขึ้นนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะใช้เป็น TS สารบัญซึ่งเป็นตัวฟอนต์ราชการซะส่วนใหญ่ มันจะมีลักษณะครับTS สารบัญนะครับต้องบอกก่อนเดี๋ยวผมพิมพ์ 1 2 3 4 5 ด้วยเนาะนะครับ ขออนุญาตเพิ่มตัวหนังสือนะครับ ข้างๆนี้ก็คือการเพิ่มตัวหนังสือนะครับตามขนาดที่มี หรือเราใช้ A เล็ก A ใหญ่นี่ก็ได้ครับ A ใหญ่ก็คือกดแล้วให้มันขึ้น สังเกตไหมฮะ มันจะขึ้นเป็น step by step ตามตัวเลขในนี้เลย สังเกตนะ ถ้าเราต้องการตัวหนังสือ 30 เนี่ย เราต้องพิมพ์เอาเองนะครับ กด 30 เนี่ย มันถึงจะขึ้นมาให้นะครับ แต่ส่วนใหญ่ถ้าเป็นใช้ A ใหญ่ A เล็ก หรือว่าการไล่ระดับตรงนี้เป็น step เนี้ยมันก็จะเป็นในรูปแบบนี้เท่านั้นนะฮะ อ่ะ ผมจะอธิบายความต่างของฟอนต์ครับผม อ่ะ ผมให้ดู 2 อันนะครับ หลักๆ แล้วตัวหนังสือราชการนะครับ PS สารบัญกับ PS สารบัญ IT 9 นะครับ หลักๆ แล้วปกติผมจะใช้ IT 9 ในการทำงานราชการนะครับ IT 9 นี่ ความต่างอยู่ตรงนี้ครับ พอเราเปลี่ยนเป็น IT 9 ปุ๊บ อะไรที่ต่างไป ฟอนต์ตรงนี้เหมือนกันไหม เหมือนกันนะครับ สิ่งที่ต่างก็คือตัวนี้ ต่อให้เราพิมพ์ตัวเลขลงไปนะครับ มันก็จะเป็นเลขไทยหมดเลย ตัวเลขที่เป็นอาราบิกจะเป็นเลขไทยหมดเลยนะครับ นี่คือความต่างระหว่างฟอนต์ไทยสารบัญกับฟอนต์ PSK นะครับ ปกติก็ถ้าไม่ได้เอกสารไม่ซีเรียสก็จะใช้เป็น PSK แต่ถ้าเอกสารราชการก็จะใช้เป็นสารบัญ IT 9 นะครับ ประมาณนี้นะฮะสำหรับการเปลี่ยนฟอนต์ ต่อไปนะครับ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของ B นะครับ bold นั่นก็คือทำให้มันหนา เห็นไหมฮะกดคลิกปุ๊บหนาเลย ต่อไปก็จะเป็นเอียงนะครับ เอียง ตัวหนังสือเอียง ตัว I ตัวนี้ก็เป็นเอียง ส่วน U underline นะครับ ก็คืออะไรเอ่ย การขีดเส้นใต้นะครับ อยากขีดเป็นบางส่วนอ่ะ เอาขีดแค่ 1 2 3 ก็เลือกแล้วก็ขีดแค่บางส่วนได้ นะครับผม ซึ่งในส่วนนี้ก็ขีดได้ หรือว่าถ้าจะเป็นกรณีนี้นะครับ นาย นางสาวนะครับ สมมุติเราเป็นอะไรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของอะไร การขีดตัดข้อความนะครับ การขีดตัดข้อความก็คือใช้ ABC นี่แล้วก็ตัดไปนะครับคุ้นๆไหมฮะ เวลาเรากรอกเอกสารต่างๆเนี่ยใช้ตัวนี้เลยนะครับผม ต่อไปนะครับก็จะเป็นในเรื่องของตัวเลขห้อย ส่วนใหญ่เราใช้เป็นเคมีซะส่วนใหญ่นะครับ ถ้าเป็นอย่างเงี้ย CO2 นะครับเราไม่ใช่ 2 งี้เนาะเราใช้ 2 งี้ มันก็จะเป็นตัวห้อยคล้ายๆตัวห้อยอยู่ด้านล่างตัวนี้นะฮะ หรือจะเป็นในเรื่องของสมมติเป็น CO2 เราใช้ในเคสตัวนี้เนาะ x ตัวนี้ ส่วนถ้าเป็น x กำลังสองตัวนี้นะครับ เป็น x กำลังสองหรือเราเรียกมันว่า superscript นะครับ เราจะใช้ในกรณีวันที่นะครับ วันหนึ่ง st นะครับ เรา st นี่จริงๆเรา space bar ขึ้นไปก็ได้นะครับ หรือว่าเรารวบตรงนี้แล้วเรากดโชะนะครับ ก็ขึ้นไปเหมือนกันนะฮะ จริงๆนะครับเราสามารถกด2สมมติผมเป็น 2 nd จริงๆถ้าหากเรากด space bar นี่ผมกด space bar นะโป๊ะนะครับ มันก็จะเด้งขึ้นไปอัตโนมัติ เพราะว่าโปรแกรมมันคำนวณให้มาแล้วนะครับ แล้วแต่เครื่องนะครับ แต่ถ้าสมมุติมันไม่เด้งขึ้นไปก็รวบแล้วก็กดตัวนี้ได้เลยนะครับ รวบแล้วกดได้เลย โอเคเนอะนะครับ ในส่วนของการแนะนำเมนูต่อไปนะครับ แนะนำเมนู โอ้โหอุ้ยอันนี้ผมลืมปรับครับ ขอโทษที ขออนุญาตปรับ layout ให้เป็น portrait เนอะ อ่ะให้เป็น portrait ดีกว่า จะได้ใช้งานได้เยอะ ต่อไปครับ ผมก็จะใช้งานในรูปแบบของเป็นชื่อผมเองนะครับ เป็นชื่อผมเอง เรามาดูเครื่องมือตัวต่อไปครับ ก็คือนี้ผมจะขึ้นขึ้นลงลงเนาะขึ้นขึ้นลงลงหน่อยนะครับ อันนี้ก็คือ change case นะครับ change case ก็คือ ในรูปแบบของ in case ที่เป็น sentence case เนี่ยก็คือปกติภาษาอังกฤษนะครับ ตัวหน้ามันจะตัวใหญ่เสมอนะครับ ตัวหน้าตัวใหญ่เสมอ พอคลิกปุ๊บเนี่ย เห็นไหมตัวหน้าตัวใหญ่เสมอ กรณีนี้เราใช้เป็นเครื่องมือเครื่องมือหนึ่งที่อำนวยความสะดวกทำให้ ตัวภาษาอังกฤษเนี่ยมันเซตอัตโนมัติโดยที่เราไม่จำเป็นต้องไปเซตอะไรมันเยอะนะครับ แค่รวบทั้งหมดกรณีนี้ให้เรารวบเหมือนทั้งหมดเนี้ยแล้วเรากดเปลี่ยนมันทีเดียว กรณีทำเอกสารภาษาอังกฤษนะครับ แล้วก็จะเป็นในรูปแบบของ lower case ก็คือทำให้ตัวเล็กทั้งหมดนะครับ upper case ก็จะเป็นตัวให้มันตัวใหญ่ทั้งหมดเลยนะครับ หรือว่าจะเป็นในรูปแบบของ capital ในส่วนนี้ก็จะเหมือนกับขั้นตอนแรกนะครับ แต่ว่าอันนี้ก็จะเป็นในรูปแบบของการคำนวณ อันนี้ใช้ในกรณีเยอะๆนะครับ เยอะๆ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบตัวหน้าเล็กนะครับ ตัวหลังใหญ่ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ในรูปแบบงานไหนนะครับ แต่เบื้องต้นปกติก็ใช้แบบนี้นะครับผม ต่อไป A แล้วก็มีรูปยางลบครับ A มีรูปยางลบคือการ clear all format ครับ ก็คือการเนี่ยสมมุติถ้ามีการขีดอย่างเงี้ย หากเรากดโชะเนี่ยหายหมดเลยนะครับ แล้วก็กลับไปสู่ตัวหนังสือ default นะครับ เปลี่ยนฟอนต์เป็น Cordia New ที่เป็นฟอนต์พื้นฐานของคอมพิวเตอร์เลยนะครับ หากเรากดอะไรพวกนี้มันจะกลับไปสู่สภาเนี่ยเคลียร์ทุกอย่างนะครับ มันถูกนู่นนี่นั่นอยู่มันก็จะเคลียร์ออกหมดเลย ถ้าย้อนกลับนะครับ ถ้าผมจะย้อนกลับ Ctrl Z กด Ctrl ค้างไว้แล้วกด Z ทีหนึ่งทีหนึ่งนะครับ นี่คือการย้อนกลับ นะครับผมต่อไปนะครับ อันนี้ก็คือ clear all format เนอะนะครับ clear all format ก็คือสมมตินักเรียนขี้เกียจมานั่งเนี่ยลบทีละอันเนี่ยลบอันนี้ทีละอันเนี่ยยังต้องการนางสาวอยู่นะ แต่ไม่เอาตัวเนี้ยคือไม่อยากคลิกตัวเนี้ยกรณีมันเยอะไงปุ๊บนี่กดได้ทีละอันนะฮะตัวต่อไปนะครับที่จะใช้ก็คือนี่นะฮะ text effect เนอะอันนี้ใช้ง่ายครับใช้ง่ายรวบต้องการตรงไหนครับรวบเอานะสมมุติเอาตัวเลขนะคลิกลงไปอยากได้แบบไหนนะครับเลือกเอานะครับหรือว่าเราจะเอาทั้งหมดเลยก็ได้นะครับเอาทั้งหมดแล้วเปลี่ยนไปเลยก็ได้นี่เห็นไหมเปลี่ยนทั้งหมดเหมือนกันนะครับผมต่อไปอันนี้ครับ AB แล้วก็มีสีเหลืองนะครับอันนี้เป็นไฮไลท์นะครับไฮไลท์เคยอ่านหนังสือไหมครับถ้าอ่านหนังสือแล้วเขาบอกเออต้องไฮไลท์นะครูนี่ไฮไลท์เราต้องการไฮไลท์แค่นี้ประเด็นสำคัญอยู่แค่นี้กดปึ้งเห็นไหมประเด็นสำคัญอยู่นี่นะครับแล้วก็ไฮไลท์นะครับประเด็นสำคัญอยู่ที่คำว่าสาวคำเดียวนะครับไฮไลท์นี่ไฮไลท์ก็อย่างเงี้ยเป็นจุดเด่นครับทำให้เรามันดึงดูดสายตาได้เลยดีๆ ต่อไปก็จะเป็นในเรื่องของนี่ครับการเปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับการเปลี่ยนสีตัวหนังสืออ่ะสมมุติเราเลือกตัวนี้เปลี่ยนสีตัวหนังสือนะครับหรือว่าเราจะเปลี่ยนทีละตัวหรือเปลี่ยนทีละหลายๆตัวเนี่ยก็ได้นะครับเราแล้วแต่เราจะเลือกหรือว่าครูครับ สีตรงนี้มันไม่มีที่ถูกใจหนูเลย ไปที่ more color เลยครับ เลือกเอานะครับเอาสีไหนนะครับมันน่าจะมีครบทุกสีละนะครับ อันนี้ก็ได้หลายส่วนนะครับผมอ่ะต่อไปนะครับไม่ยากเลยนะครับ ตัวต่อไปก็เป็นการจัดหน้ากระดาษจัดฟอนต์แล้วก็การทำอันนี้ไว้ยกไว้คลิปหน้าแล้วกันเนาะอันนี้เป็นเกี่ยวกับฟอนต์ต่างๆก่อนนะครับ ต่อไปก็เป็นการจัดหน้า